ป๊ามา
ถ่ายรูปไหม
หมาเลยเห็นไหม
มาถ่ายรูปก่อนนะ หนึ่งค่ะ ตัวอะไรคะ เฮ้ย โอ้มีหน้ายีราฟมีหน้าอะไรเนี่ยอูฐด้วย ใช่ป่ะปากก้าใช่ไหมคะไปไปไป ถ่ายรูปกับป๊าป๊านะอันนี้ตัวอะไร อูฐโอ้อูฐรวยเหรอ
เข้าไปดูเลยแบบนี้อยู่ด้วย
อืมวัวเออขี่วัวไหมคะ วัว โอ้วัวสีน้ำตาลเหรอคะ ดูทำดูทำ โอ้ชอบชอบจับหางวัวเหรอ เอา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  มุดไหนมุดไหน แอบไปนะก้นวัวแล้วเหรอ อะเอ๋ เจ็บนะคะ กอดน้องวัวยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง โอ้มีนมด้วยมีนมด้วย อ๋อนี่มีนมด้วยเหรอคะโอ้นมวัวนมวัว ได้เลย
สามารถใช้คูปองการแลกอาหารป้อนน้องได้
อ๋อครับ ใช่ ครับ
ใส่มุก เออดูอะไรคะ ดูหน้าดูหน้า เห็นหน้าลูกเมื่อกี้
ไม่เห็นกล้องถ่ายไม่ทันเลยจะบาง บาง
แพ้เหรอลูกไปดูแพ้กันเหรอ
เฮ้ย โอ้ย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  เร็วจังเลยเร็วจังเลย ระวังมือเธอระวังมือลูก
ดูไหม ตัวอะไร
อย่าเอามือไปจับนะคะอย่าเอามือไปจับนะ อย่ามืออย่ามือจับรั้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแท้งับนะคะ
ไม่งับหรอกลูก อ่ะตัวเนี้ยไม่งับแต่ตัวเนี้ย บ๊ายบาย ไหนส่งจูบ เอ้ยส่งจูบปะคะ ไปไหนสไลเดอร์ สไลเดอร์ เออเขาชอบ
อ่าจับจับปีนขึ้นมาจับปีนขึ้นมา
อ่ะแล้วมานี่แล้ว
อ่ะปีนขึ้นมาเอาไป ลงยังไงคะ อ่า อ๋อถูกกระโปรงมันยาวไปลูก อ่า ไปไป พอแล้วลูก อาจจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวให้เล่นตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่ง สไลเดอร์ หนึ่งสองไป
ทำไมมันเหนียวอะลูก
ไปยัง มาหน่อย อย่ามืออย่ามือเข้าไปนะ อ่าอ่า หนีหนีหนี เอาวิ่ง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 โอ้ดูทำดูทำ ช้าช้าค่ะลูกช้าช้า
อ๋อนี่กระโดดเหรอ
รู้จังเลยอ่ะ ทำไมรู้จังเลยอ่ะว่ามันเป็นที่ปีนอ่ะรู้จังเลยอ่ะ เรานี่นะ
จับมือแบบนี้เหรอ
วิ่งไม่รอเลยดูทำ
ใช่เหรออุ้ย
โอ้ไก่ไก่ โอ้ ไก่ตัวเบลเลอร์เลย
ตอนนี้หมด
เออเธอเธอพักเราเราจะให้มันออกอ่ะทีละประตู
เธอเธอเออ
อ่ะทีละประตูอ่ะ แค่แค่ออกไป ออกไปออกไปออกไป
เอาเข้ามาเร็วป๊าป๊าเข้ามาดิป๊าป๊าต้อง
อ่ะไปไปไปออกไปดันออกไป
เธอเธอมาถ่ายเขาดิ
วันนึงสิอ่ะยังไงอ่ะ ออกไปออกไปออกขยับไปก่อนลูกขยับไปก่อน ขยับไปก่อนเออเขาจะปิดประตู
เดเดทางนี้ลูก เด เธอดูลูกฉันสิ ลูกหัวแบบไม่สนใจ เจระวังนะลูก ได้ ไปกัน รายการเหรอ แพ้แพ้แพ้ลูกแพ้น้องแพ้นะจับเบาๆนะลูกเดี๋ยวน้องเจ็บนะ
ไหนคะลูก
ไหนคะจับน้อง
โอ้น่ารักจังเลย
น่ารักเหรอ น้อง ค่อยๆลงลูกมา
น่ารักจังเลย
เอาบ้าจับ
เฮ้ อาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่ โอ้โห ดูทำดูทำ อ่ะนั่งลงนั่งลงมาเดนั่งลง มานั่งลงนั่งลงโอ้โหโอ้โห นั่งลงนั่งลงเด้อ โอ้นั่งลงนั่งลง โอ้โหกอดกอดกอดโอ้โหเออกอดกอด
ไหนก่อนเลยเหรอลูก
เออเขาใช้เอออีกตัวอีกตัวนึงเหรอกอดสองตัวเลยเหรอ ยิ้มหวาน mini heart ได้ไหม เออเธอเธอเธอ
ไหนคะไหนโอ้โห
ดาว โอ้มีที่เล่นด้วย มันสวนสนุกเลย อืมโหอูเดินอูเดินเนาะเด ป๊าป๊าเหมือนเห็นอูเดินแล้วนะ นี่ไง อูเดินเปล่า
อยากขี่อะขี่ไม่ได้
ขี่น้องก็กลัวเปล่าแต่ไปขี่ม้าน้องอ่ะ เออขี่ม้าถูกกว่าขี่อูฐอีกลูก ขี่อูฐต้องสี่ร้อยแปดสิบ
ปลาอุ้มหมอ
ม้า
เอาปลาอุ้มหมอมีถ่ายให้
พอฟ้าอุ้มมามา
ปลาอุ้มน้องนะ อันนี้ต้องหมุนก่อนไหม
ไม่ต้องหมุนหมุนมา
นี่ไง เห็นอูฐไหมคะ
เอาดูเอาดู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  ฮะ
อูฐลูก
แพ้ก็มีเหรอ ออร่า
เอาไปดูแพะสิอุ้ยมาดูดิแล้ว แกะนี่ แกะแบะ แบะ
มีอาหารไม่มาด้วยนะ
แบะ อุ้ยมียีราฟด้วยแหละป๊าป๊า
ไหน
เจ๊ชอบยีราฟเหรอ
แต่ยีราฟอยู่ไหนครับ
เห็นยีราฟไหมคะ
น้องไงเห็นยีราฟไหม น้องเดินไกลๆ
เนอกลัวยีราฟแต่ไม่กลัวแพะ ไปดูเหรอ หืมผลลงเม็ดป๊าป๊าลอง
มาล่า
อุ้ย ตัวอะไรคะ มาดูไหม
มาล่า เจอมาล่าไหมครับ มาล่า
นี่มันจีนนะแม่
กินรั้วแล้วน่ะ ม้า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไม่กลัวเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เอาโบกล้วยอันนึง
นี่นะหลบหลบหลบ
เอาให้เลย
ไม่น่าห่วงตัว
หลานกลัว
กินอาหารเหรอ
เอา <laughs>
ห่วงตัวห่วงตัว
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
<laughs> อเดจะทำบ้างเหรอ
ทางนู้นมีทางนู้นมีอะไร ทางนู้นก็มียีราฟใช่ไหม ฮะ ทางเข้าไม่ใช่ทางเข้าค่ะ
แม่
ยีราฟ ยีราฟ ตกใจ เราเข้าไปอยู่ในนี้ป่ะล่ะเราเข้าไปอยู่ในนี้ป่ะ
มามิอยู่นี่ไง
กลัวไหมเข้าอยู่ในนี้ป่ะ กลัวไหม เฮ้ยไม่กลัวว่ะ โอ้น้ำลายพี่เลยสาวเลย
<laughs> อยากกินจัด
ครับครับ
นอเดเดตัวนั้นเดตัวนั้นตัวเด
อะไร อ๋อ
เดเป็นลูกไง
เหมือนออเดย์ตัวเล็กใช่ไหมคะ
ตัวเย็ก
ตัวเล็กเอาเป็นเหมือนออเดย์ใช่ไหมคะ ลูกใช่ไหม โอ้เสียงอะไรคะ เสียงมันไดโนเสาร์เลยใช่ไหมคะ ไดโนเสาร์เสียงอย่างนี้ปะ โอ้ย เสียงมันไดโนเสาร์ไหม ฮะ เสียง
ตัวใหญ่มาก วิคันคัน คันขา เธอเขาไม่เขาไม่โง่นะ ไม่มีอะไรให้เขาเขาไม่โง่ไอ้นี่มานะ
ไม่มีตังค์ค่ะ
<laughs> เวอร์
เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่าข้าวยังไม่มีจะกินเลยตอนนี้เนี่ย
เวอร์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 มาก ไปเล่นม้าหมุนดีกว่า
แล้วมาหมุนไหม
เอาไหม
เอาเนาะเอามาหมุนกัน
เจ๊เอ๋
อ่า เข้าค่ะ เข้าไปนะคะป้าป้าถือสูงสูงไว้ โอ้ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ยืนตรงไหนยืนตรงกลางเออยืนตรงกลางหันหน้ามาหันหน้ามา ยืนอ่า
น้องยืนนะคะเตรียมตัวนะมาหมีช่วยนะคะ กระเด็นเหรอลูก
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อย หมดแล้วเหรอ มีแต่น้ำแล้วเหรอ หมดแล้ว
หมดแล้วก็หนีเลยเหรอ
หมดแล้ว
น้ำก็หนีกันไปเลยจ้า หมดเลยหมดเกลี้ยง
อ่า
ฟลามิงโก้เล่นน้ำเหรอลูก ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ พอแล้วเราก็ไปซื้อน้ำหมูแพะกัน อันนี้มันไม่ค่อยอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้ไม่ค่อยนี่ไงใช่ป่ะล่ะ ไม่ค่อยได้ใกล้ชิด
ฟลามิงโก้หาโอกาสได้ใกล้ชิดยาก ใช่ไหม
เขาก็ไม่กลัวคนไง
ใช่
ใกล้คน